เอิมพี่เกรซครับ เรามายืนทำอะไรข้างหน้าสตูดิโอครับ ไหนบอกว่าจะพาต่อยหอยไปตามฝันไงอะ
อ้าวต่อยหอยก็นี่แหละที่ที่พี่จะมาตามหาความฝันของพี่
สตูดิโอถ่ายรายการ เอ๊ะพี่เกรซก็เป็นนักแสดงอยู่แล้ว เข้าออกรายการต่างๆเป็นว่าเล่น และจะทำฝันอะไรให้เป็นจริงนะ อ๋อ นึกออกแล้ว ฝันของพี่เกรซก็คือเป็นพิธีกร
ถูกต้องครับต่อยหอยปิ้งปอง
เปิดกล่องเกรทวรินทร์ เออพี่เกรทครับทำไมพี่เกรทถึงอยากเป็นพิธีกรนะครับ
อืมพี่รู้สึกว่าการเป็นพิธีกรเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่เราได้ความรู้หลากหลายอะต่อยหอยคือเราคุยกับใครเราก็ได้ความรู้จากคนคนนั้นแล้วพี่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีข้อคิดดีๆในชีวิตแล้วก็มันไม่ใช่แค่พี่รับรู้คนเดียวถ้าสมมติว่าพี่เป็นพิธีกรรายการรายการหนึ่งนะพี่สามารถจะดึงจุดเด่นของคนคนนั้นออกมาแล้วคนที่ดูรายการนี้เขาอาจจะได้ประโยชน์จากคนคนนั้นด้วยเหมือนกันไง
แล้วพิธีกรในดวงใจของพี่เกรทเป็นใครเอ่ย
อืมพี่ชอบอาต่อยไตรภพนะครับเพราะว่ารายการทอล์กโชว์ของอาต่อยเนี่ยพี่เคยไปเป็นแขกรับเชิญมานะอาต่อยเป็นคนที่มีพลังมากและเขาเป็นคนที่เก่งมากที่จะดึงจุดเด่นของคนคนนั้นออกมาแล้วก็มาพูดให้ทุกคนได้รู้และเชื่อว่าสิ่งนั้นเนี่ยสร้างประโยชน์ให้กับสังคมเยอะเหมือนกันนะครับ
เอาละครับเราคุยกับพี่เกรทเรื่องความฝันเรื่องพิธีกรมาจนหอมปากหอมคอแล้วนะครับต่อไปก็จะช่วยให้พี่ชายคนนี้ทำความฝันของเขาให้เป็นจริงกันแล้วนะครับ
ต่อยหอยอย่าบอกนะว่าต่อยหอยจะลาออกแล้วให้พี่เก๊ไปเป็นพิธีกรแทนน่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ครับ
<laughs> พี่ล้อเล่นนะต่อยหอย
เฮ้ยโล่งอกไปทีต่อยหอยอาจจะให้พี่เกรทได้เป็นพิธีกรในวันนี้ครับ
เย้จริงปะเนี่ย
ด้วยเวทมนต์แห่งดาราโอมเพียง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีน้องเกดครับ
สวัสดีครับพี่บอย
สวัสดี
สวัสดีน้องต่อย
ครับ
ครับ
หอยด้วยครับพี่ขอนั่งนะ
พี่บอย
นั่งเลยครับ
ครับผม
จะยืนไหมล่ะครับ
มานั่งดีกว่าครับผม
ต่อยหอยอ่ะขอยกให้โชว์เนี้ยเป็นเวทีของพี่เกรทเลยนะครับไปแล้วครับ
อ่ะ
ครับ
ต่อยหอยทิ้งพี่ไปอย่างนี้เลยเหรอครับ
เออนะ
<laughs> ก็ต้องบอกพี่บอยก่อนว่าจริงๆแล้วความฝันของผมเนี่ยก็ อยากเป็นพิธีกรเป็นหนึ่งในความฝันที่อยากเป็นพิธีกร
จริงหรือเปล่า
จริงๆเป็นคนพูดมาก
เป็นได้เราเป็นคนพูดเก่ง เออ
<laughs> ไม่คือจะบอกว่าจะเกริ่นว่า ผมเนี่ยมีความคิดเห็นว่าคนเราทุกคนเนี่ยเกิดมาจะต้องมีความสามารถพิเศษที่ตัวเองเก่งอยู่อย่างหนึ่ง
อืม
ผมเลยให้คำนิยามนี้ว่ากล่อง
อืมอ่า
ผมอยากถามว่าพี่บอยเนี่ย คิดว่าตัวเองมีกล่องข้างในกล่องคืออะไรครับ
สิ่งที่พี่คิดว่าในตัวพี่มีอยู่ในกล่องนั้น
อือฮึ
คือความชอบ
อือฮึ
และความรักที่จะทำ พี่ว่าสิ่งนี้มันเริ่มต้นจากความชอบก่อนอะไรก็ได้ที่เราชอบแล้วเราทำมันเนี่ยเราจะไปถึงจุดหมายแต่ถ้าเราไม่ชอบเราไม่มีทางทำได้หรอกอยู่ความชอบอยู่ในกล่องนั้น
ถูกต้อง อยากจะถามอีกนิดนึงครับพี่บอยคิดว่าการเป็นพิธีกรเนี่ย
อือหือ
หัวใจสำคัญอยู่ที่อะไรครับ
หัวใจสำคัญของการเป็น
ในความเห็นของพี่นะ
เหรอพี่ว่าจริงๆแล้วพิธีกรเนี่ย มันน่าจะมาจากเริ่มแรกเลยขั้นแรกเลยน่าจะมาจากตัวตนของเราก่อน
อือฮึ
ตัวตนของเราเป็นยังไงพิธีกรสิบคนความเป็นตัวตนของทั้งสิบคนคงไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
แล้วการจะเป็นพิธีกรเราต้องเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอ
อืม
เออผมว่าพี่ตรงจุดนี้น่าน่าจะเริ่มจากจุดนี้นะ
จะถามพี่บอยอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นคำถามสุดท้ายแล้วอยากจะถามว่าถ้าคนที่จะรักเป็นพิธีกรเนี่ย
ครับ ครับ
เหมือนจะเริ่มก้าวเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงผมว่ามันเป็นความฝันของคนหลายคนนะอยากรู้ว่าการฝึกหรือว่าการค้นหาไหวพริบเกี่ยวกับการพิธีกรเนี่ยเป็นพิธีกรเนี่ยต้องทำอะไรบ้างเอาความคิดเห็นของพี่อ่ะ
จริงจริง อือฮึ ความคิดเห็นของพี่นะจริงๆแล้วพี่ถาม
เออเออ
ถามผู้ใหญ่หลายๆคนที่
อืม
ที่เขามีประสบการณ์นะนะ
อือฮึ
ผมถามอย่างเช่นอ่ะ อาปัญญานิรันดร์กุล
อ่าฮะ
ทำยังไงอาปัญญาเก่งจังเลยอะไรเงี้ย
ถึงเก่งถูกไหมอ่าฮะ
ถูกต้องอาปัญญาอ่านหนังสือพิมพ์เยอะมากนะ
ครับ
วันๆนี่อ่าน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 ออกเสียงอ่านออกเสียงพี่ก็คือจริงๆแล้วพี่ก็เป็นคนแบบพูดไม่ได้คล่องมากอะไรมากพี่ก็จะอาศัยเนี่ย
นี่นี่ไม่คล่องอยู่เลย
คือไม่คือจะอาศัยที่แบบว่าพยายามลองอ่านดูบ้างฝึกฝนตัวเองดูบ้างแล้วก็มองคนอื่นบ้างมองพิธีกรต่างต่างชาติบ้าง
แล้วฝึกฝนฝึกฝนครับ อืมไหวพริบในการที่จะต้องเติม skill ในการพิธีกรอ่านหนังสือเยอะๆอย่างหนึ่งผมว่าช่วยได้ครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับใครที่อยากเป็นพิธีกร
อืมใช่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  โอ้โหนี่คุณเก่งมากเลยเก่งเป็นพิธีกรได้เนี่ยเอ้ย
ตัวอย่าง เก่ง ขอบคุณครับ
แหม ลืมกันเลยนะครับพี่ๆทั้งสอง
อ้าวหอยเอ้ยต่อยหอย
ต่อยหอย
แม่ตกเข้าไปหอยไปตก
โอ้โห พี่เกรซได้เก่งจริงๆเลยนะครับ นี่ขนาดไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนเลยนะครับเนี่ย
เจ็บ
จริงๆก็เต็มตัวมาแหละครับนิดหน่อย
ไม่ไม่ไม่หรอกเขาเก่งอยู่แล้วนะต่อยหอยจริงๆแล้วพี่เกณฑ์นี่เป็นพิธีกรได้เลยนะ
ขอบคุณครับพี่บอย
เขาขึ้นไฟมากเลยน้องต่อยหอย
จริงๆแล้วเป็นพิธีกรอยู่ในสตูไฟมันเยอะ เงี้ย
แล้วพี่เกรซรู้สึกยังไงบ้างอะครับ ที่จะได้สัมภาษณ์พี่บอยพิษณุนักร้องนักแสดงสุดฮอตนะครับ
รู้สึกดีแล้วก็ดีใจที่ว่าการเริ่มต้นเป็นพิธีกรครั้งแรกเนี่ยได้มานั่งสัมภาษณ์พี่เพราะเพราะหนึ่งคือผมกับพี่ก็สนิทกันในระดับหนึ่งเพราะแล้วก็เคยร่วมงานกันแล้วก็พี่บอยก็ทำอาชีพพิธีกรอยู่แล้ว
เฮีย ใช่ ถูกต้อง
ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวของพี่บอย ติดตามได้เร็วๆนี้ในดาราการ์ตูนนะครับ
ถูกต้องแล้วครับพบกับบอยแน่นอนนะครับสัปดาห์ถัดไปแต่ยังไม่รู้สัปดาห์ไหนนะพี่เกตพอพี่บอยได้พี่บอยจะมาเล่าประสบการณ์ของพี่บอยมีทั้งหมดเนี่ยมาให้น้องๆฟัง
ใช่ครับ อือฮึ
มีแต่เรื่องมันๆสนุกๆแน่นอน
แต่ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแขกคนสำคัญของเราด้วยนะครับ
คุณน้องไต่หอยครับขอบคุณพี่เกตครับ
ขอบคุณพี่บอยครับ
และสุดท้ายนี้อยากให้พี่เกรซฝากอะไรถึงน้องๆทางบ้านหน่อยอะครับ
ครับผมก็อยากจะบอกนะครับอยากจะขอแสดงความยินดีกับน้องๆคนไหนที่รู้ว่ากล่องของตัวเองคืออะไรแล้วก็อยากจะให้ทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดส่วนคนที่ยังไม่เจอกล่องของตัวเองนะครับอย่าเพิ่งท้อครับค่อยๆตามหามันไปครับแต่ว่าจะหาเจอหรือไม่เจอนะครับไม่เป็นไรครับ ไม่มีอะไรสำคัญสู้ความดีครับเป็นคนดีเข้าไว้ครับสักวันเจอแน่นอน
โอ้เกรซอะ
อะไรอ่ะ
น้ำตาจะไหลไม่น่าเชื่อว่าน้องพี่คนนี้จะมีความแบบ เป็นเรื่องเป็นราวนะ
<laughs> ขอบคุณมากถือว่าเป็นคำชมแล้วกัน
เออ เอาเลยคำชมนี่คือคำชมจริงๆ inner มาก
<laughs> ครับผม
และสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนต้องขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสัดีครับ
บ
ปิดเทอมนี้นะคะพี่แอนขอเชิญชวนน้องๆนะคะมาร่วมประกวดวาดภาพในหัวข้อดาราคนโปรดในแบบฉบับการ์ตูนของน้องๆนะคะพร้อมกับเขียนบรรยายเรียงความมาเลยก็ได้นะคะว่าในหนึ่งวันเนี่ยอยากทำอะไรกับดาราคนโปรดส่วนน้องๆที่ได้เข้ารอบมานะคะจะได้มาร่วมทำกิจกรรมสนุกๆกับพี่แอนนะคะหมดเขตสิบตุลาคมนี้นะคะติดตามรายละเอียดได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะรีบๆส่งผลงานกันเข้ามาเยอะๆนะคะพี่แอนรอดูอยู่แล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย
พุธหน้าต่อยหอยจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับน้องธนัทหนูน้อยมหัศจรรย์เจ้าของคลิปเดียวไวโอลินที่มีคนดูมากที่สุดในโลกติดตามชมความสามารถที่ไร้ขีดจำกัดของน้องธนัทได้ในดาราการ์ตูนนะครับ